สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม D Segment จากฝั่งทางญี่ปุ่น ในยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ เนี่ย มีน้อยค่ายนักที่จะสามารถเข้าไปทำตลาดในทวีปอเมริกาเหนือ และจะเข้าไปตั้งฐานการผลิตในอเมริกาเหนือเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก รถที่เอามารีวิวในวันนี้ครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่สามารถทำได้ และเปลี่ยนทัศนคติความคิดของชาวอเมริกันเกี่ยวกับรถ D Segment และรถของค่ายญี่ปุ่น มาพบกับ Honda Accord Gen ที่ สี่ ชื่อรหัส ซี บี เก้า ก่อนอื่นขอขอบคุณน้องยูโรนะครับ ที่กรุณาเอารถคันนี้มาให้ผมรีวิว ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ สมบัติผัดกันชม เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ซี บี เก้า เป็นรถที่อยู่ในเจนที่ สี่ ของ Accord โฉมนี้เริ่มตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ตัวโฉมแรกเนี่ยที่เป็น Pre-Facelift มันจะเป็นตัวโฉมที่เป็นไฟท้ายยาว ส่วนอีกโฉมหนึ่งที่เราเรียกว่าตัวรุ่นไฟท้ายสั้น หรือว่ารุ่น Facelift แล้วเนี่ยมันอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก็คือตัวโฉมนี้ครับที่เอามารีวิว ต้องบอกว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมในตลาดอเมริกาเหนือเป็นอย่างมาก และในบ้านเราก็เช่นกัน โดยส่วนตัวผมมองว่า Accord รุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นที่ทาง Honda เนี่ยตั้งใจทำเอาเข้าไปเจาะตลาดในอเมริกาและที่อื่นๆ โดยจุดเด่นของมันก็คือรูปลักษณ์รูปโฉมที่แปลกตากว่ารถในยุคนั้น ห้องโดยสารที่โอ่โถงนั่งสบาย และวัสดุไม่ได้ถึงกับดีมาก แต่มีคุณภาพแล้วก็มีความคงทน มันเลยทำให้ Honda Accord Gen ที่ สี่ เนี้ยได้รับรางวัลยอดขายอันดับหนึ่งของอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และจนถึงณปัจจุบัน Honda Accord ทุกรุ่น มียอดขายรวมกันแล้วทั่วโลกมากกว่า สิบเอ็ด ล้านคันครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้เป็นรถ Honda Accord Gen ที่ สี่ ชื่อรหัส ซี บี เก้า โฉมนี้เป็นโฉม Facelift ในช่วงปี เก้าสิบสอง ถึงปี เก้าสิบสี่ และคันนี้เป็นรถอยู่ในปี เก้าสิบสาม ครับ ในบ้านเรานอกจากที่เรียกชื่อรหัส ซี บี เก้า แล้วก็จะมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งว่าตาเพชร ที่มาของคำว่าตาเพชรอยู่ตรงนี้ครับ มาจากลักษณะไฟหน้า ถ้าเรามองดูนะครับ มันจะเป็นหลายเหลี่ยมคล้ายๆ ตูดของเพชร Accord ในบ้านเรามีขายเฉพาะเครื่อง สองจุดศูนย์ เท่านั้น แต่มันจะมีรุ่นย่อยอยู่ สี่ รุ่น แอล เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ไอ แล้วก็ อี เอ็กซ์ ไอ แอล เอ็กซ์ กับ อี เอ็กซ์ จะเป็นเครื่องคาบู ส่วน แอล เอ็กซ์ ไอ กับ อี เอ็กซ์ ไอ จะเป็นเครื่องหัวฉีด และตัว L เนี่ยมันจะเป็นเกียร์กระปุก ส่วนตัว E เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ครับ ตัวเครื่องคาบูเนี่ยมันจะให้แรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้านะ แต่ตัวเครื่องหัวฉีดเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า มาดูเครื่องยนต์กัน สำหรับตัว Honda Accord เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ในตระกูล F Series ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีชื่อเล่นที่เขาเรียกกันในต่างประเทศเรียกว่า Big Block หรือว่าเครื่องบล็อกใหญ่ ตัว Accord เองจะมีเครื่องยนต์ สาม ขนาดด้วยกัน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ตัวที่สองจะเป็น สองจุดศูนย์ ลิตร และตัวที่สามจะเป็น สองจุดสอง ลิตร รหัสจะเป็น เอฟ สิบแปด เอ F ยี่สิบ เอ และ F ยี่สิบสอง เอ แรงม้าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าตามลำดับ สำหรับคันนี้มันได้ถูกเปลี่ยนเครื่องไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องอยู่ในตระกูล F เหมือนกัน ถ้า ในกลุ่มคนเล่นรถเก่า ถือว่าไม่ได้ข้ามสายพันธุ์ไม่ได้ผิดแต่อย่างใด คันนี้ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบขับสองวางหน้าขับหน้า ขนาด สองจุดสอง ลิตร รหัส F ยี่สิบสอง บี เป็นเครื่องสี่สูบเรียง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า เป็นระบบสายพาน timing เผื่อใครที่จะเอาไว้หารถมือสองมาใช้ ตัว label จะต้องเป็นแบบนี้นะที่คานหน้า ตัว tag จะอยู่ตรงนี้นะ สิ่งที่ควรจะต้องดูและมันเป็นเกือบทุกคัน มาฟังเสียงเครื่องยนต์ ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง วิ top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะสำหรับวงเลี้ยวคันนี้อยู่ที่ สิบจุดแปด เมตร ช่วงล่างทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมด้วยเหล็กกันโคลงจากโรงงาน ระบบเบรก ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกหลังจะเป็นดรัม ข้อเสียของคันนี้อย่างหนึ่งก็คือไม่มีระบบ เอ บี เอส มาให้ ซุ้มล้อจะมีขนาด หนึ่งเก้าห้าถึงสองศูนย์ห้า ล้อติดรถจะมีขนาด หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า จุดต่ำสุดของตัวรถหรือ ground clearance อยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ตัน หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโลครับ ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานมันใช้ เก้าสิบห้า ครับ โครงสร้างเป็นแบบ Unibody หรือว่า Monocoque เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน คันนี้ที่ผมจะมาถ่ายหรือตั้งใจมาถ่ายเลย บอกตรงๆว่าโดยส่วนตัวผมชอบตาเพชรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คันนี้ครับมันได้ความเดิมและของแต่งทุกชิ้นเป็นของแท้จากศูนย์ครับ ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปี กว่าที่จะตกมาอยู่ในมือน้องยูโร เริ่มจากกุญแจเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีกระทั่งกุญแจล็อกเกียร์ของ Honda ด้วย กระจกเดิมจะต้องเป็นโลโก้ของ ที เอส จี นะครับ คันนี้กระจกเดิมทั้งคัน ก่อนเข้ารถมาดูกันศาสตร์ก่อน เห็นมัวมัวอย่างเงี้ย คันนี้กันศาสตร์แท้นะ Honda เลยนะ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ Welcome Light หรือว่า ground light นะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน เป็นออโต้บานหนึ่ง ด้านล่างเป็นช่องใส่ของ แผงประตูจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป ด้านล่างเนี่ยจะหุ้มด้วยพรม ด้านบนเนี่ยจะหุ้มด้วยพรมอีกอย่างหนึ่งคนละชนิดกัน และตรงแผงมือจับประตูเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch สมัยนี้อาจจะดูไม่หรูหรา แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยถือว่าให้มาดูหรูหรามากครับ เบาะเป็นแบบ manual ครับ ที่เปิดฝาท้าย ที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงหน้า สมัยนั้นค่ายอื่นอาจจะยังไม่คิดถึง แต่ Honda คิดถึงมาแล้วครับ มีที่พักเท้ามาให้ ช่องใส่เหรียญ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้าน หุ้มด้วยหนัง อันนี้ก็เสื่อมขาดไปตามอายุงาน ก็เลยไปหาตัวหุ้มพวงมาลัยมาใส่ไว้ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย และมันสามารถปรับได้สามระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยว และที่เปิดปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา สามารถปรับได้แค่สองทิศทางขึ้นกับลงนะ คันนี้ครับไมล์แท้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น เรือนไมล์จะแบ่งออกเป็นสามหน้าจอใหญ่ๆ จากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือวัดรอบ ตรงกลางคือความเร็วไมล์ได้สองร้อยยี่สิบ ขวามือสุดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมัน อุณหภูมิน้ำ ตรงกลางจะเป็นตำแหน่งเกียร์ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นไฟสัญญาณเตือนเกี่ยวกับเรื่องของประตู แล้วก็ไฟท้าย ผ้ายางจะเป็นของแท้ตรงรุ่นครับ แดชบอร์ดโดยรวมตามสไตล์ Honda ยุคนั้นครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ ไม่ได้ดูเก่า หรือว่าดูที่มันแตกต่าง มันก็เป็นคลาสสิกสไตล์ของเขานั่นแหละ ด้านบนสุดจะเป็นนาฬิกาดิจิตอล และก็จะมีถาดวางของให้ ด้านบนจะเป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่วางคู่กัน แอร์เป็นแบบสี่ช่องมาตรฐานวางนอน ไล่ฝ้าหลัง ไฟฉุกเฉิน ความสว่างหน้าจอเรือนไมล์ระบบแอร์จะเป็นแบบ manual พัดลมปรับได้ห้าระดับ คันนี้ไม่มีฮีตเตอร์นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆ เป็นปุ่มกดนะครับเลือกเอาเลย ไล่ฝ้ากระจกหน้าจะอยู่ตรงนี้ อากาศหมุนเวียนภายในรถ หรือว่าอากาศภายนอก สวิตช์แอร์คอม วิทยุเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าวิทยุจะทำงานคู่กับเสาอากาศ เวลาที่เราเปิดวิทยุ เสาอากาศที่อยู่ทางด้านหลังรถซ้ายมือ มันจะยืดขึ้นครับ ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ของ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับของหายาก ที่วางแก้ว ของติดรถเนี่ยของแท้จากโรงงานมันจะเป็นชุดเดียวกับคอนโซลด้านล่างนะครับเวลารื้อมันต้องรื้อยกชุด ชุดนี้อย่างเดียวเนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน อย่างคันนี้เองนี่มีคนขอแลกนะ และเพิ่มตังค์ให้ด้วย ตรงนี้จะเป็นที่วางของนะวางปากกาได้เกียร์จะเป็นแบบอัตโนมัติสี่สปีดมันจะมีโหมดนี่ด้านล่างแบบธรรมดากับแบบสปอร์ตอันนี้ไว้ให้กดลากรอบ สมัยนั้นใครมีรถแทบจะร้อยทั้งร้อยต้องมีที่ล็อกเกียร์ครับ แต่ไม่เข้าใจนะว่านี้ควรจะอวดไหมว่ามันเป็นของแท้จาก Honda เพราะมันเขียนไว้ว่า Civic Accord นะ เบรกมือตามสมัยนิยมยุคนั้น อันนี้อีกเช่นกันนะครับภูมิใจนำเสนอเท้าแขน วัสดุเป็นผ้าหุ้ม feeling ก็โอเคนะไม่ลื่น ด้านใน เป็นเก๊ะใส่ของกระจุกกระจิกบุด้วยสักหลาด สมัยก่อนนี่อย่างที่บอกนะครับบุแล้วมันเพิ่มความหรูหรา อีกอย่างหนึ่งมีคนบอกผมมาว่ามันเอาไว้กันไฟฟ้าสถิตครับ ตำแหน่งที่พักแขนกับคันเกียร์ไม่ปลื้มนะครับจังหวะไม่ได้ อันนี้มีไว้เท้าเล่นเท่ๆเก๊ะใส่ของ มีขนาดใหญ่ครับและคันนี้ มีคู่มือมาให้ด้วยครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงสมัยนั้นหลายคนชอบบอกว่า Honda เนี่ยคือ Benz ของญี่ปุ่นในยุคนั้นเนี่ย Honda ให้ออปชั่นมาเนี่ย นี่ขนาดตัดออปชั่นของตัวอเมริกาไปเยอะนะมันยังดูดีกว่ารถค่ายอื่นเลยลองนึกภาพย้อนดูแล้วกันว่าสมัยก่อนเนี่ย สิ่งของพวกนี้รถคันอื่นไม่มีนะครับแต่ Honda มีให้ ม่านบังแดดวัสดุตัวเดียวกับตัวรถนะครับนี่ ตัวแผงหลังคาเหมือนกันเดี้ยเลยด้านข้างที่นั่งคนขับจะมีกระจกส่องหน้ามาให้อันหนึ่งม่านบังแดดแบบนี้ ผมมี Mighty X อยู่เหมือนกันเลยอะ ออปชั่นอย่างหนึ่งที่ถูกตัดทิ้งไปในสเปคบ้านเราก็คือ ไฟส่องแผนที่แล้วก็ช่องเก็บแว่นครับตรงนี้ แต่มีไฟห้องโดยสารมาให้ระหว่างเบาะแถวหนึ่งกับเบาะแถวสองอยู่ตรงกลางพอดี แผงหลังคา ซี บี เก้า ทำได้ดีมากครับ แน่นแข็งแรงหลายๆคนบอกว่ามันเป็นกระดาษอัดนะแต่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยแกะดู ด้านข้างยกเว้นฝั่งที่นั่งด้านคนขับจะมีมือจับมาให้ครับ เบาะ ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันในรถรุ่นเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันนั่งดีมากครับนั่งสบายปีกเบาะไม่โอบกระชับจนเกินไปคนตัวใหญ่กับผมเนี่ยนั่งก็ยังโอเค ที่ผมชอบที่สุดสำหรับเบาะคู่หน้าก็คือหมอนรองศีรษะสามารถปรับขึ้นได้สามระดับและที่ผมชอบที่สุดก็คือมันปรับองศาได้ครับ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกนะว่ามันรับกับศีรษะไหมขับทางไกลถือว่าสบายมาก ที่ประตูเบาะแถวสองจะมีไฟ welcome light หรือไฟ ground light ให้ด้วยนะครับรถบางรุ่นเนี่ยมีแค่คู่หน้าแต่ Accord มีครบทุกบาน ประตู ประตูเบาะแถวหนึ่งเนี่ยจะกว้างกว่าเข้าออกสะดวกกว่าเบาะแถวสองแต่เบาะแถวสองไม่ได้ถือว่าเล็กนะครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถสามสิบปีที่แล้วเนี่ยและเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันประตูของเบาะแถวสอง Accord เนี่ยกว้างเลยเบาะแถวสองนั่งสบายมากครับเวลาเข้ามานั่งแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัว Rover หกสองสาม เบาะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะไม่ได้มีความรู้สึกแตกต่างเลยเพียงแต่วัสดุที่หุ้มไม่ใช่แล้วก็พับเบาะไม่ได้ legroom มีขนาดเกือบสองกำปั้น headroom มีขนาดสองกำปั้นเช่นเดียวกันพื้นที่วางเท้า ขยับได้เยอะครับเหยียดขาได้เวลานั่งทางไกลไม่เมื่อยแต่ที่ไม่ชอบก็คือหมอนรองศีรษะครับไม่สามารถ ปรับขึ้นมาได้ ใช้งานจริงไม่ได้ที่พักแขน มีขนาดใหญ่ครับนุ่มเท้าสบาย ตำแหน่งที่นั่งคนที่ห้าผมไม่ชอบครับไม่ชอบในที่นี้ก็คือ นั่งแล้วเนี่ยมันยุบตัวมากเกิน มันนุ่มก็จริงครับแต่ว่าพอนั่งแล้ว ตัวมันจมทำให้มันกดท้องเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้คนนั่งเนี่ยควรจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนตัวเล็กๆส่วนพนักพิงถือว่าทำได้ดีโอเคครับ แต่ที่วางเท้าของคนที่ห้าไม่สามารถวางได้ครับต้องไปแชร์กับตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีช่องเขี่ยบุหรี่ให้ครับ จะโชว์เทคโนโลยีเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับ เวลาที่เราเปิดฝากระโปรงท้าย เสาอากาศมันจะหดลง เพราะว่ามันกันที่จะฟาดกับตัวสปอยเลอร์แต่ถ้าเราปิด มันก็จะกลับขึ้นมาทันทีเจ๋งปะล่ะเทคโนโลยีสามสิบปีที่แล้วนะเนี่ยก่อนที่จะไปดูห้องเก็บสัมภาระอยากให้ดูก่อนว่าเวลาที่เขาเรียก ท้ายสั้นกับท้ายยาวมันต่างอะไรอย่างตัวนี้นะครับมันคือโฉมท้ายสั้นส่วนตัวโฉมท้ายยาวเนี่ยไฟท้ายยาวไฟท้ายมันจะอยู่ตรงนี้เลย อีกอย่างหนึ่งที่มันจะกลับกันตัวไฟท้ายจะอยู่ด้านล่างแล้วไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนบางอันก็จะเป็นไฟสีเหลืองบางอันก็จะเป็นไฟสีขาวนะสำหรับฝาท้ายสามารถไขเปิดด้วยกุญแจกับสวิตช์ ที่อยู่ในห้องโดยสาร พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะมีขนาด สี่ร้อยเก้าสิบ จนถึง ห้าร้อย ลิตร ต้องบอกว่าฝาท้ายเนี่ยมีขนาดกว้างพอสมควรนะผมมานั่งเนี่ยเกือบตัวตรงได้เลย ข้างในเดี๋ยวเรามาดูกันเอาคนไซส์ขนาดผมเนี่ยมานอนด้วยกันสองคนเนี่ยพอเบียดเบียดกันได้เลยนะไฟส่องห้องสัมภาระจะอยู่ตรงนี้ครับ ยางอะไหล่ สมัยนั้นให้ล้อแม็กมาห้าวงนะครับ แม่แรงกับเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาคุยเจ้าของรถกันนะครับ พบกับน้องยูโรครับสวัสดีครับยูโร
สวัสดีครับ
อ่าจริงๆเนี่ยน้องยูโรเคยเอารถมาให้เรารีวิวแล้วนะครับ ก็คือตัว Rover หกสองสาม ไปดูตรงนี้นะ นี่นี่นี่คำถามเดียวที่อยากจะถามยูโรเลย ซี บี เก้า กับ หกสองสาม ต่างกันยังไง
ครับก็จากเบื้องต้นมันเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดจอดอยู่ข้างๆกันเนี่ยมองจากข้างๆเหมือนกันหมดทุกอย่าง เพราะว่าโครงสร้างประตูทุกอย่าง double wishbone ช่วงล่างเนี่ยเหมือนกันหมด แต่ความรู้สึกที่แตกต่างก็คือภายในครับ ก็คือตัว Rover เนี่ยมันจะเป็นอังกฤษมากๆ ส่วนตัว Accord ก็จะมีดีไซเนอร์ของความเป็น เจ ดี เอ็ม ความเป็นญี่ปุ่นมากๆ ซึ่งสัมผัสได้จากภายในเลยความเป็นญี่ปุ่น
มันหรูหราประกันไหม
ความหรูหราผมเข้าใจว่า Rover น่าจะหรูหรากว่า เพราะว่ามันเป็นลายไม้ด้วย ถึงจะเป็นตัว trim สีดำของ Rover ภายในเบาะดำแผงดำทุกอย่างมันก็ยังมีลายไม้ให้ ดังนั้นความหรูหราความเป็นหนังแท้มันก็จะสวยกว่าดีกว่า
อ๋อเหรอ
ส่วนตัวญี่ปุ่นก็จะเป็นหนังตัวท็อปก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่ที่นุ่มสบายพอๆกัน แต่ความรู้สึกทุกอย่างเนี่ยมันจะญี่ปุ่นญี่ปุ่น แผงเรืองไม้ไฟก็จะอารมณ์เป็นเหมือนดูหนัง Initial D มากกว่า
อืม
อะไรมากกว่า ดังนั้นความรู้สึกจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงโดยภายในครับ
อ่ะหลายๆคนคงอยากรู้อย่างแรกเนี่ยช่วงล่างแตกต่างกันไหมสองตัวนี้
ช่วงล่างแทบไม่แตกต่างเลยนะ เพราะว่าความรู้สึกจะเป็น double wishbone ด้วยกันทั้งคู่ ผมก็เลยเข้าใจว่ามันใช้อะไหล่ร่วม แล้วก็ไปดูจากช่างมาแล้วเนี่ย ก็ใช้อะไหล่ล่างร่วมกันร่วมช่วงล่างร่วมกันอยู่ ดังนั้นความรู้สึกก็ไม่น่าแตกต่างกันมากน้ำหนักก็ใกล้ๆเคียงกันครับ
feeling การขับขี่เครื่องยนต์ handling
Feeling handling ผมเข้าใจว่า handling อันนี้มันก็เป็นรถที่ Rover ผมก็โดนวางเครื่องมาใหม่แล้ว ดังนั้นผมก็เลยอาจจะบอกไม่ได้ว่า handling มันต่างจาก original มากเดิมไหม แต่ว่าพอ feeling ความรู้สึกช่วงไหนใช่ครับ ก็คือช่วงต้นเนี่ยเหยียบติดขึ้นไปเลย แต่ว่าตอนรอบปลายๆจะต้องรอช้าๆ ขึ้นวิละกิโลอะไรอย่างนี้
อ่าค่อยๆแผ่ว
แต่ความ handling ก็คือพวงมาลัยเบามากๆ ก็น่าจะเป็นตามสไตล์ของอ่า Accord ตัวนี้
หลังจากที่เจอยูโรแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเจอ Rover ที่มันเป็นตัว Rover เดิมๆตัวเครื่องเดิมๆนะ character ของการสตาร์ทเครื่องเนี่ยผมมองว่า feeling หรือว่าเสียงนะผมมองว่าใกล้เคียงกันเลยอะคือเด๊ะๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ทัศนวิสัยเวลาในการขับขี่ถ้าเทียบกับเจ้าตัวตาเพชรกับตัวหกสองสามต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะครับพอทักตรงนี้เพราะว่าตัว Rover เนี่ยเบาะเหมือนจะต่ำกว่า ส่วนตัว Accord เบาะเหมือนจะสูงกว่านิดนึงทำให้ทัศนวิสัยเรามองมาหน้าฝากระโปรงกับตรงคอนโซลหน้ากระจกเนี่ยจะแตกต่างกันเยอะมาก ก็คืออันนี้เหมือนมันจะโปร่งกว่า ส่วนตัว Rover จะรู้สึกเหมือนต่ำกว่าสปอร์ตกว่า ด้วยความที่ว่า Rover เนี่ยทุกคันที่นำเข้าไทยจะมีซันรูฟ
อืม
กลายเป็นว่าพื้นที่ข้างหลังคาเนี่ยจะโดนลดลงเพื่อที่จะใส่รางมอเตอร์ซันรูฟเข้าไปได้
ร้อนกว่ามาร้อนกว่าไหม
ไม่ครับมันก็ปิดแผงได้ปกติเพียงแต่แค่ว่าพอมันเตี้ยกว่ามากหัวมันจะชนแต่คันนี้หัวจะไม่ชน
อ่า
Rover มันจะเบาะต่ำกว่าด้วย
คำถามสุดท้าย ถ้ามันต้องเลือกไว้ ในบ้านได้คันเดียวจะคันไหน
ก็ต้อง Rover เนี่ยแหละครับ เพราะว่าหาไม่ได้แล้วมีเงินตอนนี้ก็หาซื้อดีๆไม่ได้แล้ว
งั้นยังไงขอบคุณยูโรมากนะครับก็ยังเหลืออีกหลายคันนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเก็บเล็มๆไป ข้อดีข้อที่หนึ่งราคามือสองตอนนี้ดีงามจับต้องได้ง่ายมาก ข้อที่สองในเรื่องของความคุ้มค่ากับสมรรถนะที่ได้แต่ราคาที่จ่ายในหลักหมื่น ข้อที่สามรูปทรงครับ มันดูคลาสสิกและโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Gen สาม แล้วเนี่ยผมมองว่ามันหล่อกว่ากันเยอะ สี่ ภายในออกแบบมาได้ดีมากโปร่งโล่งนั่งสบายที่สำคัญครับวัสดุทนทานข้อที่ห้าช่วงล่างนุ่มนวลเข้าโค้งได้ดีมากในความเร็วสูงช่วงล่างไว้ใจได้ ข้อเสีย ข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบความปลอดภัยครับสเปคในบ้านเรา เอ บี เอส ไม่มีถุงลมไม่มีต่างประเทศมีครบข้อที่สองพวงมาลัยในความเร็วสูงเนี่ยเวลาที่ขับเองนะผมมีความรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนบ่นก็คือในเรื่องของวงเลี้ยวแต่ในเรื่องของวงเลี้ยวอะครับผมมองว่า ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นรถในสมัยนั้นข้อที่สามเรื่องช่วงล่าง มันนิ่มนวลก็จริงครับแต่ว่าข้อต่อเนี่ยโดยเฉพาะบุชเนี่ยมันมีเยอะมากเวลาซ่อมทีมีอ่วม ก็อย่างที่เคยแนะนำนะครับถ้าจะซ่อมเนี่ยผมแนะนำให้ลองไปเช็คราคาที่ ซี เจ Auto ก่อนข้อที่สี่ เป็น character ของเครื่องครับมันดีตีนต้นแต่ปลายแผ่วไม่ใช่ว่ามันไปไม่ได้เร็วนะแต่ปลายเนี่ยกว่ามันจะไหลอีกเนี่ย มีลุ้นน่ะ แต่โดยรวมแล้ว ผมถือว่ามันใช้งานได้ดีครับข้อที่ห้าอะไหล่บางอย่างเริ่มมีราคาแพงขึ้นต้องยอมรับว่า บางคนเริ่มหามาเก็บสะสมแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนกับรถที่ใช้งานโดยทั่วไปสำหรับผมเนี่ยผมบอกอย่างนี้ครับราคาอะไหล่จากเมื่อก่อนเนี่ยอย่างอย่างสมมติแหลกพวงมาลัยเนี่ยพันถึงสองพันบาทหาซื้อได้เดี๋ยวนี้หกถึงเจ็ดพันแล้วอาการประจำรุ่นขออนุญาตพูดรวมทั้งเครื่องคาบูและก็เครื่องหัวฉีดนะข้อที่หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของรอบเครื่องครับบางทีเนี่ยเราจอดอยู่ที่เกียร์ N แล้วรอบเครื่องมันขึ้นสูงอันเนี้ยอยากให้ลองไปดูเกี่ยวกับเรื่องสายเคเบิลของคันเกียร์ก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือวาล์วปีกผีเสื้อ ข้อที่สองน้ำมันเครื่องหายอย่างแรกให้ลองเปิดดูฝาหม้อน้ำก่อนว่ามีน้ำมันลอยอยู่ไหมถ้าไม่มีให้ลองเช็คดูที่ซีลครับ ข้อที่สาม โอ ทู Sensor สกปรกค่าเพี้ยนอย่างแรกเลยรื้อออกมาเอา Contact Cleaner ลองทำความสะอาดดูก่อนแล้วลองใช้งานดูถ้าไม่หายค่อยลองหาเปลี่ยนดูนะ ของ Accord ไม่แพง ข้อที่สี่เกี่ยวกับระบบจานจ่าย ซีลเสื่อม ลูกปืนแตก คอยเสีย และตัวสุดท้ายตัวจุดระเบิดครับ ข้อที่ห้า ปั๊มติ๊ก อย่างแรกดูรีเลย์อย่างที่สองดูกล่องควบคุมครับ ว่ากล่องมันสั่งการทำงานไหมตัวกล่อง เอฟ แอล อาร์ อย่างที่สามก็น่าจะเป็นเพราะว่าปั๊มติ๊กเองเนี่ยแหละเสีย ข้อที่หก ถ้ารอบเครื่องตกหรือว่าต่ำกว่าปกติ ให้ลองเช็คดู อี เอ ซี วี ก่อน ลองล้างทำความสะอาดดูครับ ข้อที่เจ็ด อาการผุครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกซิลิโคน แล้วก็ตัววัสดุสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับ อันนี้ให้ดูเนี่ยมีรอยผุ ที่ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายก็เป็น เวลาที่ไปหาซื้อรถมือสองต้องเช็คดูครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะ ว่าเท่าที่เจอมาเนี่ย อายุงานขนาดนี้แล้วยังไงก็เป็น แต่ว่าจะเป็นมากเป็นน้อย ไม่ใช่เห็นแล้ว อย่าบอกว่ารถไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างคันนี้ดูแลนะ แต่มันก็ยังเป็นอยู่ดี อัตราสิ้นเปลืองในเมือง เจ็ดถึงแปด โลลิตร นอกเมือง สิบถึงสิบเอ็ด โลลิตร เฉลี่ยเนี่ยที่เคยทำได้ได้อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ โลลิตรครับ คู่เปรียบตัวแรกก็คือ Toyota Corolla ท้ายโด่งนะครับ รหัส ที หนึ่งเก้าศูนย์ รหัสเครื่องนี่ สาม เอส เอฟ อี ตัวที่สอง Mazda หกสองหก ตัวเครื่องเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น เอฟ อี ดอส นะ คันที่สาม Mitsubishi Galant รหัส อี สามหนึ่ง เครื่องยนต์จะเป็น สี่ จี หกสาม ตัวที่สี่ Nissan Cefiro เอ สามสิบสอง เครื่องยนต์จะเป็น วี คิว สองศูนย์ ดี อี และตัวที่ห้า Rover หกสองสาม ตัวเครื่องจะเป็น เอช ยี่สิบสาม ราคามือหนึ่งมือสองต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ตอน Accord เข้ามาแรกๆเนี่ยตัวราคา Pre Facelift จะแพงกว่าตัว Facelift นะ เพราะว่าตอนที่ช่วง Facelift จะได้ลดกำแพงภาษี มันจะอยู่ในช่วงของราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น จนถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น สำหรับมือสองณตอนนี้หลักหมื่นอยู่ประมาณ สี่หมื่น มี ยันแสนกว่าบาท แต่สำหรับรุ่นย่อยณตอนนี้แทบไม่มีผลเลยครับ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเล่นรุ่นไหนก็ได้ อย่างที่ผมจับเอง ถ้าผมอยากได้มาเล่นนะตอนนี้ผมอยากได้ตัว manual มาเล่นครับ กลายเป็นว่าตัว manual เนี่ยราคาตึงกว่าตัวเกียร์ออโต้อีก เพราะฉะนั้นรุ่นย่อยไม่มีผล อย่าเอาไปอ้างอิงในการขายครับ กับตาเพชรเนี่ยมันเล่นได้อยู่แล้ว โดยส่วนตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะ แต่ผมลังเลใจที่ผมจะเอามาเล่นก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มันไม่มีมาให้ แต่เวลาถ้าจะเล่นเนี่ยผมอยากจะเล่นโฉมไหน ผมบอกเลยว่าถ้าโดยส่วนตัวถ้าอยากได้รถเดิมๆผมอยากได้โฉมตัว แอล เอ็กซ์ ไอ ครับที่เป็นเกียร์แมนนวลสำหรับใครที่จะหามาเล่นหรือจะหามาใช้งาน ส่วนตัวแนะนำแบบนี้ครับ ว่าตัวนี้ถ้าเป็นไปได้คุณหาตัวที่เขาวางเครื่องในตระกูล F มาแล้วเอามาเล่นดีกว่า เพราะว่ามันทุ่นค่าใช้จ่ายของคุณไปได้เยอะ ถ้าคุณรักรถเราก็เพื่อนกัน สวัสดีครับ กับรอบเครื่อง F F22B คันนี้นะครับ รอบมันค่อนข้างสูงวิ่งที่เก้าสิบเนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณนิ่งๆอยู่จะอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย เนี่ย ขึ้นที่เกือบ สามพัน นะแต่แต่ สามพัน อยู่ที่ สองพันแปดร้อย สามพัน แต่ว่าที่หนึ่งร้อยยี่สิบมันจะอยู่ที่ สามพัน กว่าๆครับไม่เกิน สามพันสี่ร้อย ณตอนนี้ผมก็ยังมองว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคากับการเล่นนะ ถึงอะไหล่มันจะแพงขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับ แพงดุเดือดบ้าเลือด ถ้าเรามองในมุมของคนใช้งานนะครับไม่จำเป็นต้องอะไรเนียบมากอะไรมาก ใช้ได้ครับ Handling ครับ ความเร็วสูงเบานิดนึงนะครับวงโหวงหน่อยนะครับแต่ว่าในความเร็วต่ำหรือความเร็วใช้งานเนี่ยผมมองว่าโอเคปกติใช้งานได้ช่วงล่างขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสบาย ใช้งานได้ดี ทัศนวิสัยต้องบอกเลยว่า ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีทัศนวิสัยดีมุมมองดีครับ มุมอับเนี่ยจุดบอดไม่ค่อยเยอะ แอร์ตามสไตล์รถญี่ปุ่นอยู่แล้วเย็นสบายเบาะนั่งดีนะ ถ้าคุณอยากได้รถในราคาที่ โดยเฉลี่ยทั่วไปไม่เกินหลักแสนนะครับแต่คุณอยากได้ความสะดวกสบาย ความ luxury เนี่ยผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์ ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับผมถ้ามีงบไม่มาก ผมจะเลือกตาเพชร